สวัสดีครับ บรรยากาศคือเก่าพี่น้อง พาข้าวขวม พาข้าวขวมพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้กินก้อยปลาพี่น้อง ก้อยปลาพวงย้อยอยู่พี่น้อง ตอนแรกว่าสิก้อยใส่มดแดง ก็เลยย้านท้องบ่ดีพี่น้อง ก็เลยบ่กล้ากินมดแดงพี่น้อง ก็เลยมาก้อยใส่ส้มบักนาวพี่น้อง บรรยากาศคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องชมวิวนำ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง แต่เฟืองแห้งเคิ่งๆ อยู่พี่น้องเอ้ย แห้งแล้งเหลือเกิน มาพี่น้องมา มากินก้อยปลาพี่น้อง ก็มีดอกแคป่าบ่ได้ลวกพี่น้อง ก็ลวกแล้วกะหล่ำปีมากับ กับหมากผักไส้ หรือว่าขี้นกพี่น้อง เอามากับ บางหันพาข้าวขวมก็บ่ได้กินพี่น้อง <laughs> คักหลาย อีพี่น้องของเข้ากัน ใบไฮ ใบไฮผู้เฒ่า แต่ข้าวตะกี้ผู้เฒ่าพากินใบไฮกับก้อยปลาพี่น้อง เข้ากันคัก ได้กินเนาะ มาพี่น้องมา มาแซ่บๆ กันพี่น้องมา มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง บรรยากาศยามแลงคือเก่าพี่น้อง พาพี่น้องชมวิวที่แห้งแล้งเหลือเกินนะพี่น้องเนาะ ก็มีผักชีหอม ค่ำหน่อยแมงวันก็บ่เข้าบ่อนอยู่บ่นอนพี่น้องเอ้ย ก็มากวนคนคือเก่า ก็ไปเอาก้างออกอยู่พี่น้อง ก็ยังมีก้างอยู่ บรรยากาศยามแลงฟังเสียงไก่ฮ้องพี่น้อง ใบไม้ร่วงช่วงนี้พี่น้อง ดอกไม้ก็ออกดอกพี่น้อง บ่ว่าดอกติ้ว ดอกแค ดอกจาน ดอกกระยอม บรรยากาศบ้านนอกเฮาพี่น้อง ใบไฮพี่น้อง ย่างมาถ่ายไกลเติบพี่น้อง เริ่มยำกินมานำ ก้อยปลานี่เอาใบไฮหรือใบมะม่วงหิมพานต์พี่น้อง กับนี่ อุ้ย เข้ากันคือกันพี่น้อง อีกใบหนึ่งพี่น้อง ใบตะไคร้ ภาษาเอิ้นใบตะไคร้พี่น้อง อีกใบหนึ่ง ใส่กับก้อยปลา แมงหมี่ก็กวน แมงวันก็กวนพี่น้องเอ้ย แมงหมี่แมงวันก็ยังมากินนำคน เอาไว้ให้ห่อก้อยปลาพี่น้อง ลูกน้องก็ย่างมากวนอย่างนี้ แบบว่ารับปลูกใหม่พี่น้อง กำลังงาม เอาพี่น้องมา ใบไฮ่กูห่อข้าวบัดบืด แซ่บคักขนาดพี่น้อง พอ กินนำได้กันนำพี่น้อง ไก่น้อยกวน เดี๋ยวบินพี่น้อง เดี๋ยวบินหากินไก่น้อย ตึงน้องมาก่อนสองตัวพี่น้อง กินได้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง แล้วกินได้ก็บ่ กินได้ก็ตีขึ้นพี่น้อง กินได้ส่ำนี้ ก้อยปลามีพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว บักพริกผง เสียดายแต่บ่ได้ซอยบักพริกดิบ เฮ็ดลูกโดดพี่น้อง เพราะว่ากินเผ็ดก็บ่ทันได้ปานใดพี่น้อง ก็ฝืนดัก หมอเพิ่นสั่งบ่ให้กินเผ็ดกับกินของดองพี่น้อง ก็ลักกินพี่น้อง กับผักชีหอม ใบหูดพี่น้อง หัวหอมแห้งพี่น้อง กับข้าวคั่ว บักพริกผง ผงนัว ปลาแดกพี่น้อง ปรุงแซ่บ ก็มีผักชีหอม ดอกแคบ่ได้ลวกพี่น้อง ดอกแคป่า ก็มีใบไฮ ใบไฮพี่น้องมากับ ก็ลวกกะหล่ำปีมากับพี่น้อง กับหมากผักไส่ พี่น้องเขาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กับมูลมีพาแซ่บ Channel ด้วยว่าอย่างน้อย ทั้งช่องเพจ ช่องยูทูบพี่น้องเนาะ พอมีกำลังอกกำลังใจสร้างคลิป มักอะไรถูกใจก็แชร์เด้อพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ให้สุขภาพแข็งแรงพี่น้องเนาะ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับเป็นเงินหมื่น นอนตื่นเงินแสน สวัสดีครับ